สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะพุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปานอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ยี่สิบ คูถภาณีสูตร ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สามจำพวกเป็นไฉน คือบุคคลที่พูดด้วยถ้อยคำเหม็นเหมือนคูถหนึ่ง บุคคลที่พูดด้วย คำหอมเหมือนดอกไม้หนึ่ง บุคคลที่พูดถ้อยคำหวานปานน้ำผึ้งหนึ่ง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้พูดถ้อยคำเหม็นเหมือนคูถเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ไปในสภาก็ดี ไปในบริษัทก็ดี ไปในท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปในท่ามกลางเสนาก็ดี ไปในท่ามกลางราชสกุลก็ดี ถูกเขาอ้างเป็นพยานถามว่า แน่บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไรจงกล่าวอย่างนั้น เขาไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ หรือรู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ ไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น หรือเห็นกล่าวว่าไม่เห็น แกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้ เพราะเหตุแห่งตน เพราะเหตุแห่งคนอื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิสเล็กน้อย ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่า บุคคลผู้พูดด้วยถ้อยคำเหม็นเหมือนคูถ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้พูดด้วยถ้อยคำหอมเหมือนดอกไม้เป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ไปในสภาก็ดี ไปในบริษัทก็ดี ไปในท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปในท่ามกลางเสนาก็ดี ไปในท่ามกลางราชสกุลก็ดี ถูกเขาอ้างเป็นพยานถามว่า แน่บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไรจงกล่าวอย่างนั้น เขาเมื่อไม่รู้กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น หรือเมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็น ย่อมไม่แกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้ เพราะเหตุแห่งตน เพราะเหตุแห่งคนอื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิสเล็กน้อย ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าบุคคลพูดถ้อยคำหอมเหมือนดอกไม้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้พูดถ้อยคำหวานปานน้ำผึ้งเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ละคำหยาบเว้นขาดจากคำหยาบ พูดแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสต เป็นที่รักจับหัวใจ เป็นวาจาของชาวเมือง เป็นถ้อยคำที่ชนเป็นอันมากพอใจชอบใจ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าบุคคลผู้พูดถ้อยคำหวานปานน้ำผึ้ง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก จบแล้วนะคะสำหรับคูถภาณีสูตร สำหรับพระสูตรต่อๆไป ติดตามรับฟังกันได้ ทางช่อง ลมปราณแห่งธรรมค่ะ